ได้ยินว่าจะเอาไปทำ เตาเผาขยะครับ ตัวนี้เป็นตัวเจาะครับ แต่ก่อนจะเจาะเข้ารูนี่ครับ แต่ตัวนี้ไม่ได้ใช้แล้วครับ เราจะใช้เป็นตะขอบนี้หิ้วกรงขึ้นเลยครับ ก็ยกเข้าไปแล้วครับ ท่อหนึ่งปรากฏว่า จะเอามาวางไว้ชั้นแรกครับนี่ปูนยังไม่แห้งดีเลยนะเนี่ย ปกติต้องให้ปูนมันแห้งกว่านี้ ทำเป็นเตาเผาครับ ตัวนี้ก็จะเจาะครับ ท่อตัวนี้ก็จะเจาะท่อออก ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่กำลังรับชมและติดตามช่อง BNT Siripong นะครับผม วันนี้ครับเราจะพาทุกท่านนะครับ ไป ส่งท่อครับ ท่อขนาดเมตร20 คูณ 50 เซนครับ ส่งโรงเรียนบ้านศิริพัฒน์ครับ
Okay.
ได้ยินว่าจะเอาไปทำ เตาเผาขยะครับ เอาแค่3ท่อครับ แล้วก็จะ หิ้วเหล็ก12 มิลไปด้วยครับ
Okay.
ก็จะไปทำฐาน เดี๋ยวโอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นท่อก่อนนะครับผม
A few minutes later.
ก็นี่แหละครับผมลักษณะของการเอากรงและโซ่มาใส่ครับ ข้างบนก็จะเป็นคานครับ คานรับน้ำหนัก แล้วก็จะมีโซ่ร้อยลงมา ก็ใส่ตะขอที่เรา เชื่อมไว้นะครับนี่ครับ ลักษณะของตะขอครับ ตัวนี้เป็นตัวเจาะครับ แต่ก่อนจะเจาะเข้ารูนี่ครับ แต่ตัวนี้ไม่ได้ใช้แล้วครับ เราจะใช้เป็นตะขอนี้หิ้วกรงขึ้นเลยครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวล็อกครับ แล้วก็มีสลัก มีตัวล็อกนะครับ มีตัวล็อกแล้วก็สลัก ไว้กันมันดีดครับ ก็เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะครับผมว่าเราน้ำหนักได้ไหมสองท่อเนี่ย
A few minutes later.
ก็โอเคครับรับน้ำหนักได้ครับ2ท่อนได้สบายเลยครับ เดี๋ยวเราจะทำการปลดนะครับ เราจะไม่ต้องปลดตะขอนะครับ เราจะต้องปลดแค่โซ่กับคานข้างบนนะครับ เพราะว่าเราจะเอาโซ่คล้องไว้ข้างบนครับ
2,000 years later.
โอเคครับเอาขึ้นเสร็จหมดทุกอย่างแล้วครับทั้งท่อ3ท่อแล้วก็เหล็กครับ เหล็ก12มิลครับ ก็ขึ้นไปเรียบร้อยแล้ว ทุลักทุเลหน่อยครับคลิปนี้เพราะว่าลูกน้องไม่อยู่ครับคนงานไม่อยู่เสน่ห์ไม่อยู่ครับ เสน่ห์ไปสอบกศนครับก็เลยต้องได้ไปคนเดียวครับใช้เดียวครับ
Okay.
โอเคครับเราไปกันเลยครับ
A few minutes later. 2,000 years later.
ก็มาถึงที่เรียบร้อยแล้วครับผมแต่ปรากฏว่ามันเอาเข้าไปข้างหลังไม่ได้ครับต้องเอาวางไว้ข้างหน้า ก็เดี๋ยวเอาท่อลงวางยาวเรียงๆไว้ก่อนครับแล้วก็จะ ทำการยกไปแล้วครับทีนี้ เสียยาวอีกแล้วบานนี้ ก็ยกเข้าไปแล้วครับท่อหนึ่งปรากฏว่า ยังไปไม่ถึงไหนครับ ก็เดี๋ยว จะทำการยกเข้าไปอีกครับ
A few minutes later.
ก็ยกมาก็ หนักอยู่นะครับผม นี่ครับ บริเวณ ฐานที่เขาจะทำ เตาเผาครับก็จะเอาท่อนี้ขึ้นไปวางไว้เดี๋ยวมันยังไม่แห้งครับเดี๋ยวให้มันแห้งก่อน ครับก็ตอนนี้ก็ เอามาลงไว้แล้วครับ รถเข้าไม่ได้ครับจำเป็นที่จะต้องยกเข้ามาครับ
Okay.
ทำให้ทุลักทุเลหน่อย แต่ก็ เข้ามาถึงจนได้ครับ3ท่อ ถามพะโลงครับพะโลงว่าจะทำยังไงก็จะเอามาวางไว้ชั้นแรกครับนี่ปูนยังไม่แห้งดีเลยนะเนี่ย ปกติต้องให้ปูนมันแห้งกว่านี้ แล้วชั้นที่2จะเอาเหล็กนะครับเหล็กที่เราเอามานะครับสานเป็นตะแกรง สานเป็นตะแกรงแล้วก็เอาปูน โป๊ครับ เอาปูนโป๊เสร็จแล้วก็จะเอาท่อนะครับมาวางทับอีก2อัน
Okay.
ทำเป็นเตาเผาครับตัวนี้ก็จะเจาะครับ ท่อตัวนี้ก็จะเจาะท่อออก เพื่อที่จะง่ายในการกวาดครับ นี่แหละครับ ถ้า รถเครนเข้าได้นะครับมันจะสบายมากเลยมันจะเอารถมาวางเรียงขึ้นไปได้แบบสบายมากครับ แต่เผอิญว่า ดูครับบรรยากาศรอบๆนี่ครับ รถเครนจะเข้ามาตรงนี้ครับ แต่ยังไม่เคลียร์ทางครับก็เลยต้องทำการยกครับหามกัน3คน4คน โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมช่อง BNT Siripong ครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ